ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีทุกคนค่ะ Happy New Year Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนปังๆ ดังๆ มีความสุขเยอะๆนะคะ แล้วก็สุขสมหวังปลอดภัย อ่า เงินทองไหลมาเทมาทุกคนนะคะ Happy New Year Happy New Year ปีใหม่ปีนี้ก็โชคดีเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะบ้านเมืองอ่าอะไรนะ บ้านเมืองนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เอ้าลืมเอาอีกอันหนึ่งมาเด้อ <laughs> ลืมเอาอีกอันหนึ่งมา สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะ ส่งใจให้ทุกคน ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ขอให้บ้านเมืองสงบสุขเนาะ ร่มเย็นเป็นสุข สวัสดี อ่า ขายชายขี้ลืม พี่ชายขี้ลืม สวัสดีค่ะ อ่ะเย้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 ตัวจริงชื่ออะไรเนาะ พี่ชายขี้ลืมนี่ เริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่ง สวัสดีน้องลืมเอาอีกเครื่องหนึ่งมา เฝ้าหลายเด้อ มื้อนี้มาสาย <laughs> มาสาย มาสาย <laughs> อ่ะ ปังปังดังดังทุกคนนะคะ ปังปังดังดัง มีสุขภาพที่ดี แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่เนาะ ใกล้จะปีใหม่ พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว วันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่า ส่งสิ่งไม่ดีไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ อ้าว จำกันบ่ได้ซะแล้ว ก็พี่เปียกหรือใครเอ่ย กลัวทายผิดไง ไม่ได้เอาอันนี้มา ไม่ได้เอาอีกเครื่องนึงมา มากินกาแฟก่อนพี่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 นะคะ เอาพี่คนไหนก็รักทุกคนรักเท่ากัน นี่นะคะ อืม ใช่ใช่พี่เปียก มีความสุขเยอะๆนะคะ มีพี่เปียกมีความสุขอยู่แล้ว พี่เปียก พี่เปียก สวัสดีแม่น้อง อ่า แม่น้อง แม่น้องนะคะ ก็ส่งกำลังใจเนาะ ให้บ้านเมืองสงบสุขเนาะ แล้วก็มีขอให้ทุกคนปีใหม่ปีนี้ไม่ขออะไรหรอก ขอ <laughs> ขอให้บ้านเมือง <laughs> สงบสุขร่มเย็นเป็นสุขเนาะทุกคน มีความร่มเย็นมีความเป็นสุขนะ พอบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขแล้วอะ พอมันสุขแล้วมันก็สิ่งอื่นมันก็ตามมาเนาะใช่ไหมนะคะ อืมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละเนาะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละ อันมาอันดับแรกคือ ขอให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพที่ดี แล้วก็เงินทองไหลมาเทมา โอ้ยเนาะมันอ่านมันมันมัน <laughs> ไม่ได้เอาอีกเครื่องหนึ่งมา ไม่ต้องเห็นหน้าได้ไหมจะได้ <laughs> จะได้อ่าน <laughs> พาชมพาชมพี่ชายพี่เปียกบอกว่าสวัสดีก่อนปีใหม่นะคะ อ่าแม่น้องแม่น้อง แม่น้องนะคะ พี่เปียกก็ทักทายนะคะ พี่เปียกก็เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งเนาะ เป็นพี่เป็นน้องกัน นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องกันทุกคนนะคะ อ่า สวัสดีก่อนปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ อ่า ทุกคนเห็น อะไรนะ อันนี้ อ้าว ท่านพระอาจารย์ อนุรัตน์นะคะ สาธุ สาธุ อ้าว ผม อะไร อ้าว ผ่านแล้ว แล้วที่นี่ <laughs> พระอาจารย์นะคะ กราบนมัสการพระอาจารย์อนุรัตน์นะคะ ก็เช้าเช้าเย็นๆนะคะ ก็ไปฟังพระอาจารย์นะคะ ทำสวดมนต์ สาววีโอก็นั่งสมาธิเสร็จนี่แหละนะคะ วันนี้เลยมาสายเลยนั่งสมาธินะคะ อ่า เดินจงกรมนิดนึง แล้วก็นั่งสมาธิ เพราะเป็นปกติก็เป็นคนปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันมากวันน้อยไม่เป็นไร <laughs> ไปดูสวนกัน ไปดูสวนกันตรงไหนดีล่ะ อืม อ่า วันนี้มาสายนะคะ เพราะว่า ปฏิบัติธรรมสายเสร็จสายไง ไปดูกัน ไปดูสวนกัน พระอาจารย์บอกว่าเจริญพรโยมพี่โอนะกราบนมัสการค่ะนะคะ สาธุสาธุจ้ะนะคะอนุสวัสดีทุกท่านมัดรวมพี่โกศล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ ก็สวัสดี อ่าวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคน อ่าขอให้บ้านเมืองเจริญอะไรนะ ขอให้บ้านเมืองสงบสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ วันนี้ก็วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เขาบอกว่าถ้าปีใหม่แล้วอยากจะร้องเพลงอะไร ร้องเพลงชาติไทยสิ ใช่ไหม อ่าประเทศไทยรวมด้วยเนื้อ <laughs> เอานะคะ ร้องเพลงชาติ ร้องเพลงชาตินะคะ อ่ะ มาชมนะคะ พี่เปียกบอกว่าในวาระถีปีใหม่ขอให้ทุกคนสุขสดใสและสมหวังสิ่งคิดสิ่งใดขอให้ทุกอย่างจงสมหวังดังจากใจชายขี้ลืมจากพี่เปียกนะคะ พี่เปียก อ่าของเรานะคะ เป็นหนึ่งกำลังใจ อ่ะสาววีโอวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวสวน เช่นเคยนะคะ เพราะว่าสังเกตดูว่าถ้าเราคุยแบบเนี้ยเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเข้าสวนเขาก็จะชอบเนี่ยบรรยากาศดีๆ พร้อมกับกาแฟ หนึ่งแก้วนะคะ กาแฟแก้วนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาล ใส่อะไรนะหญ้าหวาน นะคะ ใส่หญ้าหวาน พระอาจารย์บอกว่าปลูกผักทานเองด้วยนะคะ ปลูกผักทานตอนแรกปลูกผักทานนะคะ ของลูกสาว อ่าเขาทำกันเล่นๆ เขาทำเวลาว่างๆ ไปไปมาๆเขาทำขาย ก็ถ่ายทอด ความรู้ไปนะ สาววีโอก็เป็นคนทำ ส่วนมากก็จะทำแต่งานนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจ เป็นคนจนๆมาก่อนเนาะ แล้วก็ เหมือนพี่เปียกแหละ พี่เปียกรถส้มแหละนะคะ พอเราประสบความสำเร็จแล้วเราก็อยากจะบอก ทุกคนถ่ายทอดองค์ความรู้ประมาณนั้น อันนี้เป็น อะไรอะ่ะ มันเป็นไอ้นี่ไง เดี๋ยวจะไปหามุมที่แบบ ไม่ไม่ไม่สะท้อนอะ่ะ เพราะว่าเขาทำหลังคาไง นี่นะคะ เขาทำเอาไอ้เนี่ยทำเอาเอาอะไรนะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ หลังคาที่แบบเนี่ยนะคะ มันเป็นพลาสติกแล้วมันก็จะสะท้อนมาปลูกผักไว้ทานเองนะคะ ปลูกทานเองเหลือก็แจก แจกเสร็จก็ขายนะคะ อืม ขายก็ได้ตังมาก็ เอาไปทำบุญบ้างนะ ทำมาก็เอามา อ่าทำบุญเอามาขยายต่อเนาะ นะคะ อืม ชมบรรยากาศจะได้ยินเสียงไก่ เราก็จะปลูกพื้นที่ที่สาววีโอทำเนี้ย อืมอือเป็นพื้นที่ที่แบบไม่ใหญ่เท่าไหร่ วันนี้รถมาจอดรถตู้ อ่ะไก่ยังไม่ได้กินข้าวเลย จะพาไปดูมะเขือเทศไม่รู้ว่าไอ้นี่จะจะถึงไหม นี่นะคะ พามาดูมะเขือเทศ ดูมะเขือเทศดิ มาดูกันว่ามะเขือเทศเนี้ยจะเป็นพันธุ์อะไร <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่า Wi-Fi จะถึงไหม <laughs> พี่โกศลบอกดูอยู่ดูอยู่พี่โกศล ขอให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรงสมบูรณ์นี่นะคะมะเขือเทศเนอะ คือเขาเขาอวบมากอะ่ะ ดูสินู่นน่ะ คือเขาอวบมากเขาแบบอะไรมากเลย แล้วแบบว่าลูกเขาอะใหญ่เต่งเลยนะคะ ปกติแล้วมะเขือเทศราชินี พระอาจารย์บอกว่าใช้พื้นที่คุ้มค่ามากใช่ค่ะ ใช้พื้นที่เล็กๆนะคะ ที่ชลบุรีไง เพราะว่าที่ดินแถวเนี้ยแพงมาก เราก็ไม่มีตังค์ซื้อเยอะๆหรอกค่ะ เราก็ซื้อแค่แปลงเล็กๆนะคะ เงินเงินจากการซื้อนี้ก็มาจากขายผลิตภัณฑ์ นี่แหละ นี่ที่อยู่ในตะกร้าแหละที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะคะ ขายมาสิบกว่าปีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนี่ตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผม <laughs> พระอาจารย์พระอาจารย์นุรัตน์บอกว่า เอ้า พระอาจารย์ไม่มีผม <laughs> เซลเซลกันเล่นๆนะทุกคนนี่นะคะ ผมร่วงอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ก็เลย อันนี้ก็คือเรื่องเล่าเนาะ เรื่องเล่าก็คือทำทำแล้วประสบความสำเร็จก็เลยเอามาเล่า สู่กันฟังเผื่อเพื่อนๆทางไหนเขา กำลังที่จะหารายได้อะไรนะ ปักตะกร้า พระอาจารย์บอกว่า <laughs> อยู่ที่วัดคือไม่ดีปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เอาไก่เนาะ แข่งกับเรา ดูสิมะเขือเทศอะ ดูมะเขือเทศลูกเขาใหญ่ๆเลยเนี่ย ไม่รู้ถ้าถ้าพันพันอะไรนะ พันราชินีเขาน่าจะลูกเล็กกว่านี้นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาอวบมาก คอยลุ้นว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหนทุกคน มีอะไรนะคะ อืม มีมีผลเหมือนกัน แต่ผมสั้น <laughs> คุยคุยคุยกันแบบว่าสร้างแบบ อ่า เสียงหัวเราะให้กันเนาะ อ่ะ ดูพวงนี้เด้อนี่ ดูเนี้ยเนี่ย พวงเนี้ย ดูลูกเขานี่นะคะ ลูกใหญ่ นี่เอาให้ดูนะ ลูกใหญ่นี่ แต่ไม่รู้นะ เราจะคอยลุ้น อันนี้เขาเอาเชือกมัด เพราะว่ามันอวบมาก เชือกมัดโยงไปถึงนู่นเลย แล้วก็ทะลุหลังคาไปแล้ว ทะลุหลังคาไปนู่นเลยนู่นน่ะ อันนี้แผ่ออกมา มันทะลุออกไปถึงนู่นแล้วนะคะ ขนาดท่วมหัวสาววีโอเด้อทุกคน ไปถึงนู่นเลยอ่านะคะ มีผมเหมือนกันแต่ผมสั้นนะคะ อ่า นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ นะคะ ขอบคุณที่มาเติม มาเติมกำลังใจ ขอบคุณที่มาเติม อะไรนะคะ เติม อันนี้ นี่ลูกใหญ่ๆ สาววีโอไลฟ์ไม่นานหรอกค่ะ ไลฟ์ทำไมเราถึงออกมาได้ทุกวันทุกวันเนาะสาววีโอนี่นะ จริงๆแล้วอยากออกมาทุกวันแหละนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านอยู่น่ารัก เพื่อนบ้านอยู่น่ารัก เอามาดูอีกทีหนึ่งมันจะมีดอกไม้ มีไก่ในตรงนี้เป็นเล้าไก่ มันจะสะท้อนแสง นี่นี่หน้าประตู อันนี้หน้าประตู นี่นะคะ หน้าประตูบ้านสาววีโอเนาะ กาแฟกัน กาแฟกันเด้อยังไม่ได้กินเลยถือมานานแล้วเนี่ย ตอนนี้คนที่ได้ไอ้นี่ สาวแนนเขาก็ได้ตัวเอสแล้วเนาะ สาวแนนเขาก็ได้ตัวเอสแล้ว หลายๆคนพี่สะเดา พี่สะเดาได้ตัวเอสหรือยังไม่รู้ อันนี้เป็นข้างนอกบ้านสาววีโอนี่ถนน นู่นนะคะ ตรงนู้นก็เป็นโรงงาน เขาจะเป็นที่ที่แบบของใครของมันนะคะ นี่เป็นโรงงาน เป็นที่ของใครของมัน โอ้ยแสงเข้าตา จะพาออกไปเดินก็ ไม่รู้ ไวไฟ จะถึงไหม แต่ถ้าไม่ถึงมันก็จะตัดไปใช่ไหมอ่ะเปิดประตูไปฟืบจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะทุกคน สาววีโอจะพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งนู้นหน้าบ้าน ไม่รู้จะคุยอะไรกันนะ นี่ หน้าบ้านหน้าบ้าน มาด้วยค่ะ เราก็เดินไปอีกหน่อยนึง จริงๆมันก็จะมีแบบน้องๆ น้องๆสุนัขอะเยอะ มาฝั่งนี้ รกนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ที่เขาทำถนนไง นี่ตรงหน้าบ้าน เดินมามันจะมีประตูอีกอันหนึ่งเด้อ เข้าอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าน้องเขาจะเจาะ มาทำแป้งผักอะทุกคนนี่ อาจจะให้ดู นี่เขาขยายพื้นที่แล้ว เขาขยายพื้นที่มาปลูกอีกฝั่งหนึ่ง ตรงข้ามกับบ้านแหละ ขยายพื้นที่อันนี้คือทำเพิ่ม อ่าอ้าวพี่ยายน้องสวัสดีพี่ยายน้องค่ะสวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้บ้านสาววีโอสาววีโอก็นั่งไลฟ์อยู่นะเย้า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 อยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้ามีกล้วยด้วยสองหวี <laughs> สองเครือ <laughs> ปลูกกล้วยไว้ <laughs> ขอตัวก่อนนะน้องวีโอจ้าจ้าจ้าพี่พี่เปียกไปทำงานใช่ไหม ขอบคุณที่มาทักทายโอ้มีกล้วย ฮะ สองเครือนะไม่รู้แล้วมันนั่งไลฟ์ตั้งนานกล้วยโตแล้ว นี่นะคะกล้วย นั่งไลฟ์ตั้งนาน อันนี้ก็อีกบ้านหนึ่งฝั่งตรงนู้นเขาก็เป็นอีกบ้านหนึ่งอันนี้เป็นซอยซอยนะคะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุ แล้วก็มา ไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้วอีกห้านาทีก็ลงไลฟ์แล้ว พี่ยายน้องบอกขอให้น้องวีโอมีความสุขตลอดปีเด้อน้องนะคะเช่นกันนะคะพี่ พี่ยายน้องแล้วก็ทุกคนนะคะเช่นกันมีความสุขมี สุขภาพที่ดีกันทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือลูกเขาใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ญาติมาก็ เก็บไปให้เขาลูกใหญ่ แต่ลูกใหญ่ๆนี่ยังไม่แก่นะทุกคน เห็นไหมมันจะแสงมันจะได้ไหมเนี่ย ลูกเขาแบบแต่เขาไม่แก่นะคะ เขายังไม่แก่เลย อันนี้ก็ใกล้จะแก่แล้วอีกประมาณห้าวัน ห้าวันนี่นะคะ อ่าอันนี้แก่หรือยังอันนี้ก็ยังไม่แก่เลยลูกใหญ่นะเนี่ย แต่เขายังไม่แก่ ลูกใหญ่เฉยๆสมบูรณ์ แต่ยังไม่แก่นี่อันนี้ใกล้แล้วประมาณสี่ห้าวันแล้วเนาะ สามวันนี่ สองสามวัน วิธีวิธีการดูก็ดูที่ผิวของเขา ถ้าเขาเขียวๆอยู่อันนี้ลูกนี้เขียวๆแต่ว่าเขา ยังไม่แก่ นี่นะคะแล้วก็มีการตอนกิ่งไว้ เอามองไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวนะ โอ้ยตรงนี้มันมองไม่เห็นคอมเมนต์เลย จะลงไลฟ์แล้วอีกนิดนึง อ่ะ มีความสุขมีสุขภาพที่ดีกันทุกคนนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อะไรนะคะหมากหยังน้อง พี่น้องอะไรนะละมุดละมุด ละมุดค่ะ ตรงโน้นน้องมองไม่เห็น บ้านพี่ยายน้องก็ เป็นอะไรนะเป็นเขื่อนเนาะขอบเขื่อนก็มีน้ำบรรยากาศดีนะคะ ใครว่าไม่แก่ <laughs> น้องมีเฮงโอ้ยโอ้ยหลบก่อน <laughs> หลบน้องมีเฮงก่อนน้องมีเฮงบอกว่าหนูไม่เอาต้นกล้วย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจกันเข้าใจกันนี่ <laughs> ละมุดละมุด อ่ะนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่น้องมีเฮงเด้อนะคะขอให้น้องมีอ่าความสุขเยอะๆมีสุขภาพที่ดีนะคะเอาต้องมาแอบตรงนี้มันมันมันมองไม่เห็นไง นะคะต้นกล้วยต้นกล้วย <laughs> แอบให้แล้ว <laughs> เข้าใจกันนะนี่เอาลูกละมุดนี่เอาลูกใหญ่ๆนี่นะคะอืม ลูกใหญ่ๆนะอีกสี่นาทีจะลงไลฟ์แล้วนะพี่ยายน้องบอกว่าไม่เฮงมีเฮงนะคะ อ่านะคะอยู่ที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ โชคดีปีใหม่กันทุกคนมีความสุขกันเยอะๆนะคะ โอ้น่ะดูดิอย่างใหญ่เลยนู่นลูกอย่างใหญ่เลยข้างบนนู่นน่ะ ลูกใหญ่นะแต่ว่ามันไม่แก่ กาแฟกันเด้อทุกคนนี่เด้อกาแฟ อืม ทุกคนเห็นแสงไหมแสง แสงตอนแปดโมงครึ่งเนี่ยแปดโมงถึงเก้าโมงนี่จะสวยนี่ทุกคนเห็นไหม เพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปทำคลิปอะมันจะสวยนะคะ ยินดีต้อนรับอะไรนะคะเมืองเมืองอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่จังหวัด ชลบุรีค่ะ สาวโคราชพัดถิ่นมาอยู่ชลบุรี คุณยายน้องไอคิวสวัสดีค่ะน้องมีเฮง อ่านะคะน้องมีเฮงก็ ไม่รู้อยู่ที่ไหนน้องมีเฮงก็จะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนาะ อ่ะ ไปที่ไหนก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ ลูกใหญ่ๆนี่ ใครจะเอาเนี่ย <laughs> เขาทำก็ตอนกิ่งไว้นะคะ ตอนกิ่งไว้เอาโอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะเนี่ยลงไลฟ์ละนะคะ มันแดดมันฮ้อนเด้อ แดดฮ้อนแดดฮ้อนมันจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่เพราะตรงนี้มันเป็นถนน ร้อน นี่นะคะ แดดฮ้อนแดดฮ้อน แดดก็ฮ้อนนะแต่ขนุนว่าจะเอาออกแล้วนะขนุนต้นเนี้ยเพราะว่ารากมันใหญ่ นี่มาดูขนุนต้นเนี้ยก็จะเอาออกแล้วตอนนี้ดกดกเลย หวานดกแต่ ว่า รากเขาใหญ่ไงรากใหญ่ก็เดี๋ยวว่าจะเอาออกแล้ว นี่ขนุนนะคะ นี่ต้น ตรงนี้มัน น้องบีเองบอกว่าคุณยายคุณยายไอคิวนะคะอาพี่ไก่น้องหน้าสวัสดีปีใหม่นะคะสิ้นปีใหม่ นะคะ ข้ามีพลังอะไรอะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ น้องนาคบอกสวัสดีทุกบ้านจ้านะคะ หมุนใช่ไหมหมุนใช่ไหม คุณไก่น้องหน้าสวัสดีพี่ยายน้องนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แม่น้องเลนะคะ แม่น้องเลก็นะคะ ไปหา อ่าเนาะก็เห็นอ่าทำกับข้าวอร่อยแม่น้องเลทำกับข้าวอร่อย ทำกับข้าวน่ากินนะคะ อ่ะมาลงไลฟ์กัน มาลงไลฟ์กันดีกว่านะคะยี่สิบนาทีแล้วไลฟ์ไม่ไม่นานไลฟ์มาทักทายทุกคนให้ทุกคนมีความสุขเนาะทักทายปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แม่น้องแม่น้องนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แดดก็ออกพอดีเลยนะคะ แล้วก็ แสง <laughs> โอเคโอเคทุกคน แสงเข้าตา บ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีปีใหม่กันทุกคนเด้อ โชคดีปีใหม่บ๊ายบายสวัสดีนะคะ สวัสดีบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนยกมือสีชมพูได้เลยนะคะ